ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมา แนะนำการใช้ keyboard นะครับบลูทูธควบคุม iPhone นะครับ เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ ครับเราก็จะมาเชื่อมต่อ keyboard นะครับเข้ากับ iPhone นะครับ โอเคครับเชื่อมต่อแล้วนะครับ ครับก็ ถ้าเกิดเมื่อเราเชื่อมต่อเรียบร้อยเนาะก็จะสามารถ ควบคุมนะครับปุ่มขึ้นลงนะครับ ซ้ายขวาได้นะครับขึ้นลงนะครับ หรือว่าจะเป็นปุ่ม Search นะครับ ค้นหาเว็บไซต์ที่ต้องการนะครับ หรือจะเป็นการ เพิ่มหรือลด เสียงนะครับก็ สามารถควบคุมได้นะครับจาก iPhone นะครับ ครับหรือว่าเราจะใช้ลำโพง keyboard นะครับในการควบคุม การ ใช้ PowerPoint ก็ได้นะครับ จะย้อนกลับนะครับ ย้อนกลับก็ได้นะครับหรือว่าไปข้างหน้านะครับ ก็ถ้าเรามี keyboard บลูทูธนะครับก็สามารถใช้ iPhone นะครับควบคุมนะครับ PowerPoint ได้นะครับ ครับก็ ถ้าเพื่อนๆมี keyboard นะครับก็ลองหยิบมาใช้งานดูนะครับอาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับขอบคุณครับ